อย่างเมื่อวานเนี่ยเราก็ เสนอท่านวิทยาไปเนี่ยก็ จริงๆเราทราบอยู่แล้วนะครับว่าเสียงเราเราสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่า เราต้องยืนยันจุดยืนของของพรรครวมไทยสร้างชาติในการที่จะไม่เห็นด้วยกับ พรรคที่สนับสนุนแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับการเสนอนายกแต่ละครั้งเนี่ย ถ้าถ้าย้อนไปก็ก็มีคู่แข่งทุกครั้งนะครับเพราะฉะนั้นในครั้งนี้ก็ ก็ไม่แน่นะครับในกติกาเราเสนอได้ถูกไหมครับแต่ว่าการเสนอหรือไม่เนี่ยเดี๋ยวต้องคุยกันก่อนนะครับ ผมคิดว่าการเมืองยัง ผมว่ายังมีหลายขั้นตอนนะครับแล้วก็ ดูแล้วมันมันก็ไม่ง่ายอย่างที่เราคิดนะครับ
ผ่านสภาไปแล้ว มีการเสนอชื่อคุณวิทยาไปแล้ว ทีเนี้ยขั้นตอนต่อไปจะเป็นการเลือกนายกทางพรรคได้มีการพูดคุยกันไหมคะว่า จะมีการเสนอแข่งไหมหรือว่าจะเอายังไง
เอ่อเดี๋ยว วันอังคารน่ะอาจจะมีการคุยกันเพราะว่า วันนี้นี่พรรคเนี่ยได้กำหนดให้มีการ ประชุมสสนะครับทุกวันอังคารนะครับก็อาจจะเป็นช่วงเย็นซึ่งเข้าใจว่า เดี๋ยวก็ต้องคุยกันนะครับเพราะว่าอย่างเมื่อวานเนี่ยเราก็ เสนอท่านวิทยาไปเนี่ยก็ จริงๆเราทราบอยู่แล้วนะครับว่าเสียงเราเราสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่า เราต้องยืนยันจุดยืนของของพรรครวมไทยสร้างชาติในการที่จะไม่เห็นด้วยกับ พรรคที่สนับสนุนแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่ใช่ว่า จะงดออกเสียงเราส่งคนแข่งเลยนะครับเพราะว่าต้องแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนนะครับเพื่อให้ พี่น้องประชาชนเนี่ยที่ ที่ เห็นด้วยกับทางทางพรรคเราเนี่ย ได้ได้ทราบในเจตจำนงของเราอย่างแท้จริงนะครับ
แต่ทีนี้คนก็อาจจะมองข้ามไปถึงการเลือกนายก อาจจะมีการเสนออีกทางฝั่งหนึ่งด้วยหรือเปล่าเนี่ยค่ะมันมีความเป็นไปได้ไหมคะ
ผมว่าแต่ การเสนอนายกแต่ละครั้งเนี่ย ถ้าถ้าย้อนไปก็ก็มีคู่แข่งทุกครั้งนะครับเพราะฉะนั้นในครั้งนี้ก็ ก็ไม่แน่นะครับผมว่าต้องไปดูนะฮะว่า เข้าใจว่าทางแต่ละพรรคก็คงจะมีการหารือภายในพรรคกันก่อนนะครับแล้วก็อาจจะมีการ หารือนอกรอบกับพรรคร่วมรัฐบาลเดิมด้วยนะครับว่าว่าท่านท่านมีแนวคิดหรือว่าท่านมองอย่างไรนะครับแต่ว่าในพรรคเราก็ต้องคุยกันก่อนนะครับแล้วก็ทุกอย่างต้องเป็นมติพรรคครับ
คุณธนกรมองไหมคะทางการเมืองเนี่ย ในเมื่อพรรคเราก็สามารถที่จะเสนอชื่อได้เพราะเรามีสสตั้งเจ็ด แต่ในขณะเดียวกันเราต้องมองในด้านอื่นๆด้วยไหมคะหรือว่ายัง
เราก็สามารถ ในกติกาเราเสนอได้ถูกไหมครับแต่ว่าการเสนอหรือไม่เนี่ยเดี๋ยวต้องคุยกันก่อนนะครับแต่ก็ทุกอย่างก็ต้องเป็นมติพรรคไม่ใช่ว่าคนนู้นคนนี้จะเสนอได้ต้องคุยกันก่อน
เสียงร้อยห้าเสียงมันเช็คสัญญาณความร่วมมือในพรรคร่วมรัฐบาลที่ปัจจุบันยังไงบ้างคะ
ผมว่ายังดีอยู่นะครับไม่ได้มีอะไรเลยซึ่ง อย่างเมื่อวานเนี่ยร้อยห้าเสียงผมคิดว่าตอนแรกเข้าใจว่าจะได้สัก สี่ห้าสิบด้วยซ้ำไปนะครับพอเราได้ถึงร้อยเนี่ยผมยัง ยังยังรู้สึกดีนะครับที่ มีสสหลายๆท่านเกือบเป็นร้อยคนนะครับที่ สนับสนุนท่านพิทยานะครับซึ่งถือว่าเราเป็นพรรคขนาดเล็กมีแค่สามสิบหกคนนะครับแต่ว่ามีเสียงสนับสนุนถึงร้อยกว่าคนเนี่ยถือว่า ผมว่าดีมากแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าการทำงานการเมืองในอนาคตเนี่ย มันเราต้องไปต่อนะครับแล้วก็ ผมคิดว่า รวมไทยสร้างชาติไปได้นะครับไปได้
ได้มองถึงเวลานี้แล้วเรามองหรือยังคะว่า เราอยู่ในส่วนของฝ่ายค้านอาจจะต้องเป็นผู้นำฝ่ายค้านเลยไหมหรือว่ายังไง
ผมยังไม่ได้มองตรงนั้นแต่ว่าเราพร้อมทำทุกหน้าที่ดีกว่านะครับผมคิดว่าการเมืองยัง ผมว่ายังมีหลายขั้นตอนนะครับแล้วก็ ดูแล้วมันมันก็ไม่ง่ายอย่างที่เราคิดนะครับเท่าที่ดู ดินฟ้าอากาศเหมือนท่านสมศักดิ์พูดนะก็ก็คงไม่ง่ายอย่างที่เราคิดนะครับช่วงนี้หน้าฝนด้วยก็ต้องดู
อุบัติเหตุอาจจะเกิดขึ้นได้อย่างนี้เหรอ
ผมผมไม่ทราบแต่ว่า คือกลไกหลายอย่างนะครับแค่ขั้นตอนก็ก็เยอะนะครับแล้วก็ ยังมีเรื่องต่างๆที่มีข้อร้องเรียนอะไรมากมายผมคิดว่าเหนื่อยเหมือนกันนะแต่อยากให้ตั้งรัฐบาลเร็วๆเหมือนกัน เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะฮะ